สวัสดีครับ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ควานแจ็ค ทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่งครับ ก็ได้มาวัดชุดนะครับ คุณแม่ FC เขาสั่งชุดให้ช้างแก่นะครับ ทีมงาน3ดาวซิ่งนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาวัดชุด แล้วก็มาเจอนะครับ มาเจอพ่อพลายนะครับ รูปงามนะครับ ถูกใจควานแจ็คเลยนะครับ ช้างอย่างนี้ แบบ ควานแจ็คชอบช้างอย่างนี้นะครับ เหมือนกับ ที่ว่าลงเฟซเมื่อเช้านะครับ ดูช้างดูยังไงไม่เบื่อนะครับ ยิ่งดูยิ่งมีความสุขนะครับ พอมาเจอช้างเชือกนี้นะครับ สุดยอด สวยงามจริงๆนะครับ <coughs> ช้างตัวนี้อายุกี่ปีนะพี่15 ปีนะครับ เป็นช้างลูกคอกนะครับ แม่เขาชื่อ ช่องน้องใหม่เนาะ ช่องพังน้องใหม่นะครับ แม่เขาเป็นช้างลูกคอกนะครับ ถ้า
พ่อชื่อพลายโคบานโคบาน
โอ้โคบานโอ้ใช่อยู่ใช่อยู่ไม่ใช่ถ้าช้างแต่ใช้เชือกโคบานนั่นอยู่
พลายโคบาน
โอ้พลายโคบานนะครับ แต่เชือกนี้ดูไปแล้วก็หน้าตาดีนะครับไม่เท่าไหร่นะครับเนาะ ไม่ดุเนาะพี่เนาะ ก็ผมตั้งแต่แรกๆก็เห็นเขาเดิน ไปกลับ
เดินไปบ้าน
บ้านตะกลางไปมาไปมาครับ ตอนเช้าตอนเย็นช้างเชือกนี้
แต่เล็กจนใหญ่ขนาด แต่
นะครับ
พวกหมูกำลังเข้า
พอมาเจอนะครับก็ไม่เห็นเดินประมาณ2 ปีนะครับ ตั้งแต่เป็นโควิดมาไม่เคยเห็นเดินครับ แต่ก่อนจะเห็นเดินกับช้างตัวเมียเชือกหนึ่งเนาะ
ตัวเมีย พี่กับน้อง
อ๋อ
ตอนนี้เขามีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
ตอนนี้เดินกับหลานแล้วตอนนี้
เอ้าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อรอนครับ
แนะนำ ฮะ
ชื่อรอนครับ
ชื่อรอนมีช่องไหมครับนี่
ช่องมีของพ่อพลายวายุ
อ๋อพลายวายุ
ครับพลายวายุ Channel
วายุ Channel นะครับ ก็ควานแจ็คก็ได้มานะครับ ไม่ว่าจะไปตรงไหนก็เห็นช้างหล่อๆสวยๆก็ จะให้แม่แม่ FC พี่พี่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ได้ชมนะครับ เป็นชื่อพลาย
พลายเทวฤทธิ์
เทวฤทธิ์ โอ้พลายเทวฤทธิ์ชื่อเท่ดีนะครับ พลายเทวฤทธิ์นะครับ ไม่ใช่มาจากหนัง
ชื่อวัด ชื่ออำเภอชื่อวัดอะไรจำไม่ได้
เทวฤทธิ์เทวฤทธิ์นี้มันเป็นพระเอกหนังนะครับ
ครูบาตั้งให้ ครูบาเขาตั้งให้
ชื่อ พระเอกหนังเรื่อง อะไรนะ นาคีน่ะ <laughs> พระเอกหนังนาคีนะครับ เทวฤทธิ์เนี่ย นะครับ โอ้หล่อจริงๆครับควานแจ็คชอบช้างอย่างนี้นะครับ พลายทุ่งกุลาของเราถ้าโตไปถ้าได้หุ่นขนาดนี้งาขนาดนี้ก็ ถือว่าเป็นบุญของเราจริงๆนะครับ วันนั้นเราพูดตรงๆครับวันนั้นมีคนไปซื้อแล้วนะครับพอดีช้าง ไม่ปกตินะครับ เขาก็น่าจะ ไม่อยากจะไปนะครับผมก็เลยไม่ได้ขาย
ทางรักเจ้าของ
พอผมพูดขายทีไรก็พลายทุ่งกุลาก็จะทำผมทุกทีวันนั้นผมกระเด็นนะครับก็เลยไม่ได้ขาย เราก็เลยไปดูหมอมาหมอเขาว่าเขาไม่อยากให้ขาย
ทาง
4 ครั้งแล้วนะครับ ที่ว่าเราจะขายพลายทุ่งกุลาแล้วไม่ได้ขาย พอควานแจ็ควันนี้ได้เดินทางมาวัดชุดแล้วมาเจอช้างพลาย เทวฤทธิ์
เอวัน
เชือกนี้ก็เลย ว่าหน้าตามันเหมือนจะ พลายทุ่งกุลาของเรานะครับพลายพาโชคน่าจะเป็นอย่างนี้พลายพาโชคของเราก็เป็นช้างลูกคอกนะครับ ช้างลูกคอกเหมือนเชือกนี้เลย อันนี้มันอายุ15เนาะ
5 ปี
เรากะดูว่าพลายพาโชคของเราอีก7 ปีเนาะน่าจะ อย่างนี้แหละครับ น่าจะ ให้ถ้าได้หุ่นขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับนี่หุ่นนี้ ชอบอย่างนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตาม FC ทุกคนทุกท่านนะครับให้กำลังใจทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่ง ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราจะลงคลิปให้ทุกท่านได้ดูว่าช้างเชือกไหนเป็นยังไงนะครับสวยหล่องามขนาดไหนก็เชิญติดตามได้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปไปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ขอบคุณครับ